ครับนายอำเภอสูงเนินท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจรับเสื้อจากกำนันไกเปลี่ยนกลางนะครับ เสื้อทีมปกครองนะครับ วันนี้ก็ได้เสื้อจาก ผู้ใหญ่ต้านะครับ กำนันพรทิพย์รอดธรรมจักรอดีตกำนันตำบล สูงเนินนะครับ ก็มีผู้ใหญ่สายแขกกำนันกลางผู้ใหญ่วันนะครับ แล้วก็มี กำนันจตุพัฒน์เพียท้ายกำนันเก่งตำบลเสมานะครับเร็วๆนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พบ ฟุตบอลนะครับ สนุกแน่นอนครับ ฝ่ายปกครองอำเภอสูงเนินนะครับนำโดยท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับ ในอำเภอสูงเนินพบกับท้องถิ่นตำบลเสมานะครับ ขอให้ชาวตำบลเสมาจับตาให้ดีครับ เบอร์ ยี่สิบสี่ กองหน้านะครับของทีม ฝ่ายปกครองอำเภอสูงเนินนะครับ ระวังนะครับ ทีมท้องถิ่นตำบลเสมาพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ รับเสื้อสนับสนุนจากสจสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ เพื่อลงนะครับ ระเบิดแข้งนะครับกับทีมฝ่ายปกครองนะครับ เสมาพร้อมมากนะครับ แล้วก็มีเสื้อจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านให้กองเชียร์ด้วยนะครับ พบกันนะครับ ยี่สิบแปด นี้ที่ตำบลเสมานะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรเชื่อมความสัมพันธ์ฝ่ายปกครองอำเภอสูงเนินและท้องถิ่นตำบลเสมาครับ